ถ่ายวิดีโอทุกวันเลยคือแบบถ่ายไปไหนหนูก็ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดี พี่น้องยิ่งใจ จะขอบรรยายเป็นธรรมนองสอง
ใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ช่วงประกาศผลเป็นอะไรที่ลุ้นระทึกใจเต้นระรัวระรัวตลอดเวลาพอตอนวินาทีที่แบบคณะกรรมการ มีมติว่าเราตาหนูแพนไปที่ปากกรรมการอย่างเดียวเลยแบบ เลือกเลือกเลือก
เลือกคุณครับ
ไม่รู้จะทำไงแล้วหนูก็แบบก้มกราบกรรมการทุกคนแบบขอบคุณมากๆค่ะที่สำหรับ3 ปีที่หนูมาเนี่ยหนูคุ้มค่ามากที่หนูดีใจมากที่หนูได้เป็น วินาทีนั้นนะคะหนูนึกถึงภาพคุณแม่ตลอดเวลาที่หนูพยายาม
ครับสำหรับน้องอิชค์ V1 นะครับเขาเป็นคนมีพลังคือจากคลาส acting นะครับที่ไปทำเวิร์กช็อปเนี่ยโอ้โหเขาใส่สุดจริงๆ ส่วนในเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ ก็นับว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่เราน่าจะต้องให้โอกาสเขาเข้าไปเรียนรู้ในบ้าน
สำหรับสุดยอดหนูคิดว่าหนูไม่ได้หวังเป็นที่หนึ่งแต่หนูหวังอยากมีโอกาสได้โชว์ความสามารถหลายๆวีคมาคอยให้กำลังใจกันไม่โหวตไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ช่วยเชียร์ก็พอใจละค่ะ
แม้ต่างความคิด ชีวิตก็ไม่เหมือน